เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ ไม่อยากรู้มาก่อนว่าต้องรอให้ยาออกฤทธิ์ด้วย ไอ้เจ้าพวกบ้านั่นกระจอกเป็นบ้าเลยจริงๆส่วนพวกแกน่ะมัวยืนบื้อทำอะไรกันอยู่รีบเข้าไปช่วยพวกมันเร็วเข้าได้เลยครับแบบนี้ต้องใช้อาวุธหนักเฮ้ยนี่พวกแกบ้ากันหรือเปล่านะพวกเราต้องจับพวกมันกลับไปแบบเป็นๆเท่านั้นนะเฟ้ย
พวกบ้านั่นมันอะไรกันน่ะฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าสู้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันฮิ
ไปเลย
อังอังระวังข้างบนนั่น
หน่อยพวกแกตั้งใจสู้กว่านี้ไม่ได้หรือไงมีแต่พวกไก่อ่อนไม่ได้ตั้งใจสักคนท่านฮูเปอร์สร้างพวกแกขึ้นมาเสียเข้าสุกจริงๆนี่พวกเราเองก็ไปกันเถอะ
เอ๊ะ
แบบนี้ต้องลงมือเองซะแล้วย่า
น้องชายพวกเจ้าเองก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้าคนพวกนั้นเลยนี่นะ
โอ้โห จุกถึงลิ้นปี่เลย
ก่อนจะเรียนรู้ที่จะสู้นะไปหัดเดินให้ตรงซะก่อนจะดีกว่าไหม
อย่างนี้ต้องอาจจะเปิดปุ๊บปั๊บอาจจะอาจจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟิวปุ๊บปิ๊บปิ๊บ
ฮิ
บ้าหน้า
นี่พวกเราถอยกันก่อนดีกว่าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้คงไม่ดีแน่ ฮิมีแต่พวกไก่อ่อนทั้งนั้นคงเหนื่อยที่จะใช้ชีวิตกันแล้วงั้นสินะ
<laughs> ในที่สุดยาก็เริ่มออกฤทธิ์แล้ว <laughs> ในที่สุดยาที่ท่านฮอปปรุงขึ้นก็ออกฤทธิ์แล้วงั้นสินะยานี่นะมีสรรพคุณที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแวมไพร์อย่างพวกเรามากถึง100เท่าเลยทีเดียวไปเลยให้พวกมันได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพวกแกเลย
ให้ข้าจัดการไม่ต้องหรอกนะ เรื่องนี้นะไม่ต้องถึงมือเจ้าหรอก เคล็ดวิชา
<laughs> ความรู้สึกที่สุดยอดนี่มันอะไรกันพลังที่เอ่อล้นทะลักออกมานี่มันช่างสุดยอดจริงๆ มาแม่จ๋า
พวกเราไม่น่าไปยุ่งกับพวกมันเลย ให้ตายสินึกว่าจะเก่งเลยดันใส่หนักจัดเต็มไปซะได้ที่ไหนได้ไม่ได้เรื่องเลยสักคน เฮ้ว่าแต่ไอ้เจ้าพวกนั้นมันหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะชิ รู้งี้น่าจะจับพวกมันไว้สัก 2-3 คนแล้วค่อยรีดข้อมูลว่าพวกมันเป็นใครและต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่ไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นแหละฆ่าพวกมันให้หมดไปซะก็สิ้นเรื่องแล้วเฮ้
ท่านฮอปช่วยด้วย
ท่านฮอปช่วยด้ว ย ฮะ อังอัง
ท่านฮอบท่านทำรุนแรงเกินไปแล้วท่านลืมไปแล้วหรือไงว่าพวกเราเองก็ยังอยู่ที่นี่นะ นั่นเจ้าพวกนั้นตายแล้วงั้นเหรอ
ยังหรอกนะ ก็แค่อาการโคม่าเท่านั้น ร่างกายของสองคนนี้น่ะ แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มากนะ พวกนางน่ะไม่ตายง่ายๆขนาดนั้นหรอกนะ
สองคนนี้ยังเป็นแค่เพียงเด็กน้อยอยู่เลยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้กันล่ะนี่เจ้าพวกนั้นแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสองคนนี้เป็นเพียงแค่องครักษ์เฝ้าประตูโรงเรียนน่ะ
ถ้าดูจากแค่ภายนอกแล้วข้าก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ
น่ากลัวจริงๆจะว่าไปแล้วหลังจากนี้พวกเราจะทำยังไงกับสองคนนี้ต่อละเด็กพวกนั้นได้บอกหรือเปล่าว่าพวกเขาจะทำอะไรกัน
คิดว่าหลังจากนี้คงจะโยนความผิดเรื่องการลักพาตัวเด็กสองคนนี้ไปให้เจ้าพวกเหล่าหุ่นยนต์ Ancient Hero เพื่อให้โรงเรียนซิลเซียนกับหุ่นยนต์ Ancient ตีกัน ในขณะที่พวกเราก็จะได้ประโยชน์จากสงครามในครั้งนี้ล่ะนะ
<laughs> แหมพวกเด็กๆของท่านเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะยังไงซะไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์บ้าพวกนั้นก็อยากจะกำจัดพวกต่างโลกจนใจจะขาดอยู่แล้วด้วยแผนการในครั้งนี้ได้เกิดสงครามครั้งใหญ่แน่นอนในขณะที่พวกเราเองก็ตีตั๋วซื้อป๊อปคอร์นรอชมที่หน้าโรงได้เลยสินะเนี่ย <laughs> นี่มันแย่มากจริงๆเมื่อกี้นี้เล่นเอาซะฉันเกือบตายเลย
ช่างเถอะ ยังไงซะเรื่องนี้ก็จบแล้วล่ะนะ เพราะในอีกไม่กี่วันข้างหน้า พวกเราเองก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร ที่ต้องทำก็เพียงแค่นั่งดูอยู่เฉยๆเท่านั้นเอง
จะว่าไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณมากเลยล่ะครับ <laughs> ไม่เป็นไรยังไงมันก็คือหน้าที่ของพวกข้าอยู่แล้ว นี่มัวยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไปกันได้แล้ว <laughs> ก่อนไปขอป้ายสีเพิ่มอีกสักนิดหน่อยก็แล้วกัน นี่นะคือสีบนร่างกายของไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์พวกนั้นที่ฉันแอบเก็บมาได้ตอนที่เข้าไปช่วยท่านเรกในฐานทัพของพวกมันอาจึงแอบทิ้งไว้นิดนึงก็แล้วกัน
ท่านอาจารย์คะ นับตั้งแต่ตอนนั้นนี่ก็ผ่านมาได้2 วันแล้วที่พวกเราออกตามหาสองคนนั้น พวกเราได้ปูพรมออกค้นหาจนหมดทุกที่แล้วก็ยังไม่พบ จะมีก็แต่ชิ้นส่วนนี่ที่ตกอยู่ตรงจุดที่สองคนนั้นหายตัวไปก็เท่านั้นเอง
นี่
นั่นน่ะนี่หยามจันใจเย็นๆลงก่อนเถอะนะ เรื่องนี้น่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดก็ได้นะ พูดอะไรกันน่ะพี่หลานก็เห็นกันอยู่ชัดๆไม่ใช่หรือยังไงว่าเป็นอย่างที่พวกเราคิดกันอยู่น่ะ พวกเราน่ะได้ออกค้นหาจนทั่วทั้งโลกแล้วก็ยังไม่พบ แถมคนที่สามารถจัดการกับทั้งสองคนนั้นได้ ก็มีเพียงแค่ท่านอาจารย์กับไอ้พวกหุ่นยนต์ Ancient Hero นั่นเท่านั้น แน่นอนว่าท่านอาจารย์น่ะไม่ใช่คนที่จะทำร้ายศิษย์ในสำนักอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วในตอนนี้ก็มีแต่ไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนั้นเท่านั้นแหละที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้น่ะ เฮ้ยไม่ช่วยกันเลย
เอาเป็นว่าพวกเจ้าทุกคนรอข้าอยู่ที่นี่สัก10 นาที เดี๋ยวข้ากลับมา
เอ๊ะอะไรนะ
สีหน้าท่านอาจารย์ดูน่ากลัวเป็นบ้าเลย ไม่อยากจะคิดเลยว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพวกนั้นน่ะ นั่นสินะ <laughs> แบบนี้แล้วไม่ว่าใครก็หยุดท่านอาจารย์ไม่ได้แล้วล่ะ
นี่หยานเซินรอก่อนสิ นี่ลืมไปแล้วหรือไงน่ะว่านายคือฮีโร่หมายเลขหนึ่งของโลกนี้น่ะ ถ้าเกิดว่านายระเบิดพลังออกมาจนโลกแตกแล้วล่ะก็ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ต้องตายไปด้วย คิดบ้างสิว่ากว่านายจะสร้างสำนักของนายมาจนถึงจุดนี้ได้ต้องใช้เวลามากแค่ไหนน่ะ
ข้าว่าเจ้าคิดมากเกินไปแล้วล่ะนะ ที่ข้าจะทำก็เพียงแค่จะออกไปเดินเล่นนิดหน่อยก็เท่านั้นเอง ทำไมกันงั้นเหรอ ตอนนี้หน้าข้าดูเหมือนฆาตกรที่พร้อมจะฆ่าคนยกครัว เพียงเพราะแค่ไม่สบอารมณ์หรือยังไง
ก็ถ้าพูดว่ามันเหมือนแล้วจะโดนฆ่าไปด้วยไหมล่ะเนี่ย ก็จิตแห่งความอาฆาตมันลอยอยู่เต็มหน้าของนายเลยนี่นะ
แล้วที่เจ้าพูดมามันเกี่ยวอะไรกับการสร้างสำนักใหม่ของข้ากันล่ะ
เกี่ยวสิ เกี่ยวแน่นอน นายรู้บ้างหรือเปล่าว่าไอ้เจ้าพวก Ancient Hero พวกนั้นน่ะ มีพลังที่ส่งผลกระทบต่อโลกยังไงบ้างน่ะ เมื่อนานมาแล้วเหล่า Ancient Hero พวกนั้นน่ะ ได้ปกป้องโลกของพวกเรามานานนับครั้งไม่ถ้วน เป็นที่รู้ดีกันว่าพวกเขาอยู่ข้างความถูกต้องและความยุติธรรม และเหล่าสัตว์ประหลาดที่มาทำลายโลกก็อยู่ฝั่งวายร้าย ถ้าเกิดว่านายไปโจมตีพวกนั้นเข้าแล้วล่ะก็ คนทั้งโลกได้ตราหน้าว่านายคือวายร้ายแน่นอน หรือถ้านายไม่คิดถึงเรื่องนั้นแล้วล่ะก็ อย่างน้อยก็ช่วยคิดถึงเรื่องชื่อเสียงของสำนักนายบ้างเถอะ เรื่องนี้น่ะ ฉันพอจะรู้จักคนที่พอจะช่วยพวกเราได้อยู่บ้าง เอาเป็นว่าให้ฉันจัดการก่อนเถอะนะ
นี่นายได้ยินข่าวลือที่ว่าสัตว์เลี้ยงของไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซินถูกเหล่า Ancient Hero จับไปบ้างหรือเปล่านะฮะข่าวอะไรของแกน่ะ ข่าวจริงหรือเปล่า นั่นสินะ จะว่าไปฉันว่าอาจจะไม่ใช่ข่าวจริงก็ได้ เพราะตั้งแต่มีข่าวลือนี่ออกมา ฉันเองก็ไม่เห็นว่าไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซินจะทำอะไรเลยสักนิดเดียว ในขณะเดียวกันสมาคมฮีโร่เองก็ดันมีประกาศแจ้งเตือนออกมาสั่งห้ามให้ฮีโร่ทุกคนเคลื่อนไหว หรือทำอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆอ่ะนะ นี่โป้ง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 ตอกเลยตอกปิดให้แน่น ดูซะก่อนสิ นี่ขนาดพวกเราเดินมาในย่านท่องเที่ยวแท้ๆ แต่กลับไม่เจอฮีโร่มืออาชีพออกมาเดินตรวจตาเลยสักคนน่ะ นี่ ฉันว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะพวกเราไปหาที่หลบภัยกันก่อนจะดีกว่านะ
โรงเรียนนินจา
ทุกคนแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกันนะ หยานเซินกำลังมาที่นี่แล้ว
อะไรนะเป็นลมดีกว่า แล้วทำไมหมอนั่นถึงได้มาที่นี่กัน หรือเป็นเพราะว่าข่าวที่ว่า Ancient Hero จับตัวสัตว์เลี้ยงของหมอนั่นไปกันน่ะ แต่ว่าคนที่เอาสัตว์เลี้ยงของเขาไปก็ยังไม่ใช่พวกเราอยู่ดีไม่ใช่หรือไงน่ะ
นี่พวกนายจะเอะอะโวยวายอะไรกัน ถ้าเกิดว่าหมอนั่นอยากจะจัดการกับพวกเราแล้วล่ะก็ แค่ดีดนิ้วเพียงแค่ครั้งเดียว ที่ที่เรายืนอยู่ในตอนนี้ก็คงแบนราบเป็นหน้ากลองไปนานแล้วล่ะ หมอนั่นไม่มาปล่อยให้พวกนายวิ่งมาโวยวายกันจนถึงตอนนี้หรอกนะ ดังนั้นแล้ว หมอนั่นไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะมาฆ่าพวกเราหรอกนะ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าต่อจากนี้ก็จะเป็นวันครบรอบในหลายร้อยปีที่ดวงอาทิตย์จะทำการปลดปล่อยพลังนิวเคลียร์ฟิชชั่นออกมาแบบเต็ม max แล้ว ถือได้ว่าเป็นวันที่ฉันรอคอยมานานมากจริงๆ หลังจากนี้ก็จัดการกับไอ้เจ้าพวกฮอบเบสพวกนั้นก่อน แล้วหลังจากนั้นพวกเราค่อยตีตั๋วส่งไอ้พวกต่างโลกกลับบ้านของพวกมันไปให้หมดซะ